เดือนนี้นะครับเป็นเดือนของ Halloween
ครับผม
นะครับผมที่เราจะเกิดขึ้นเนาะแล้วหุ้นฟื้นคืนชีพที่เราจะแนะนำในวันนี้เป็นตัวไหนครับหมี
เป็นตัวของ BGRIM ครับ ผมเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านเนี่ยกำลังรอลุ้นกับตัวนี้ เพราะว่าหลังจากที่รัฐบาลใหม่เนี่ยมีการ ให้นโยบายในการลดค่าไฟฟ้าลงนะครับ แล้วก็ทำให้ค่า
เอฟทีอ่า
เอฟ ทีเนี่ยมีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆ ก็เชื่อว่านักลงทุนหลายคนก็ยังติดตัวนี้กันอยู่นะครับ ก็แน่นอนครับวันเนี้ยเราเอาตัวนี้มาเป็นตัว BGRIM ในธีมของหุ้นฟื้นคืนชีพ ถามว่า BGRIM เนี่ยจะสามารถฟื้นคืนชีพด้วยปัจจัยอะไร
อืม
ปัจจัยแรกก็คือในฝั่งของสำนักงานกิจการพลังงานกกพเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยครับในปี หกเจ็ด เนี่ยในงวดของเดือนมกราถึงเดือนเมษายน หกเจ็ด เนี่ยค่า เอฟ ที มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ
อืม
ก็ในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้ในฝั่งของกกพเขามองว่าก็ยังสามารถปรับตัวของค่า เอฟ ที เพิ่มสูงขึ้น ถ้ามีการปรับตัวเพิ่มสูงค่าปรับค่า เอฟ ที เพิ่มสูงขึ้นจริงๆเนี่ยก็จะเป็น positive surprise ให้กลุ่มโรงไฟฟ้าครับ ซึ่งตัว BGRIM เนี่ยเขามีโรงไฟฟ้าที่ขายในประเทศนะครับมากที่สุดในกลุ่ม ก็เลยมองว่าตัวเนี้ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ดี ประกอบกับค่าเงินบาทที่แข็งค่านะครับ ในส่วนของทางรัฐบาลเนี่ยมีการผ่อนคลายนโยบายเงินดิจิมอนเนาะครับ เอ้ยเงินดิจิตอล <laughs> อะไรครับ
โอเคโอเค
เงินดิจิตอลก็คือว่าจะจ่ายให้สำหรับคนที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน นะครับ ล่าสุดที่ออกมาก็จะทำให้
เอามันมันจะเป็นแค่เกณฑ์เฉยๆนะ
ครับผม
อาจจะเป็นแค่เกณฑ์เฉยๆโอเค
อ่ามันก็จะทำให้ภาระทางการคลังเนี่ยในอนาคตอ่ะมีความเสี่ยงน้อยลงนะครับ โอกาสที่จะถูกลดเครดิตก็ต่ำลง ก็ทำให้เงินอ่ะมีโอกาสไหลกลับเข้ามาในประเทศ ประกอบกับช่วงไตรมาสสี่เป็นช่วง high season ของการท่องเที่ยวของไทย ทำให้นักนักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ะนำเงินต่างชาติอ่ะเข้ามาแลกเป็นเงินบาทก็ทำให้ค่าเงินบาทเราอ่ะแข็งค่ามากขึ้นครับ
โอเค แสดงว่าหมีก็จะบอกว่าความต้องการค่าเงินบาทในในบ้านเราในในรอบนี้
ไตรมาสสี่
นะครับในไตรมาสสี่นะครับน่าจะเห็นความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นหมายความว่าบาทจะแข็ง
อ่า ครับผม
แล้วมันดียังไงต่อ BGRIM เนี่ย
ก็ BGRIM เขามีต้นทุนในฝั่งของดอลลาร์สหรัฐสูงครับ ก็ทำให้ต้นทุนทางการเงินการกู้ยืมเนี่ยของเขามีแนวโน้มลดลงครับ ก็เป็น sentiment เชิงบวกที่เข้ามาหนุนตัว BGRIM ให้กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งครับ ก็เป็นสองปัจจัยที่จะทำให้ BGRIM เนี่ยปรับตัวฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งครับ โดยกลยุทธ์การลงทุนนะครับในระยะสั้นเนี่ยผมก็มองว่า ถ้าสามารถทะลุ ยี่สิบสี่บาทสิบสตางค์ได้เนี่ยก็มองสามารถลองในระยะสั้นได้ครับ แล้วก็เป้าหมายด้านบนครับ ไม่ต้องไกลมากครับ ยี่สิบเจ็ดบาทถึง ยี่สิบแปดบาทเท่านั้นครับ ถามว่า เอ้า ทำไมเราให้เป้าใกล้แค่นี้ครับเพราะว่าในฝั่งของผมกังวลเรื่องของรัฐบาลอาจจะมีการแทรกแซงซึ่งอาจจะเป็น
อืม
negative surprise ในอนาคตได้หลังจากที่กกพ.ออกมาเปิดเผยว่าค่า เอฟ ที จะปรับตัวขึ้นในงวดของมกราและเมษายนครับ ก็มองมีการฟื้นตัวในระยะสั้นเท่านั้นครับ ตัวของ BGRIM ก็คือฟื้นขึ้นแล้วก็กลับลงลง
จะดีแล้วเมื่อกี้จะดีแล้ว โอเค อ่ะ
อ่ะแล้วก็สต็อกนะครับ สิ้นวันเนี่ยหลุด ยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ก็เป็นตัวของจุดหนีแล้วกัน
โอเคนั่นคือในภาพของหุ้นฟื้นคืนชีพในวันนี้เสนอเป็น
ครับผม
BGRIM นะครับที่รีบมารีบไปนะครับผม
บีกิมครับ